ขอให้พ่อช่วยอธิบายว่าเห็นครั้งหนึ่ง ขันธ์ห้าเกิด นั้นหมายความว่าอย่างไรคะ
ชาวพุทธหลายคนนะ ไม่รู้จักขันธ์ห้า ขันธ์แปลว่าตามพจนานุกรมแปลว่ากองกองห้าอย่าง กองก็คือ รูป เวรูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ที่ไปพูดว่าวิญญาณมาหลอกเนี่ยผิด เพราะวิญญาณคือจิต จิตของใครก็ของคนนั้นอย่างอย่างจิตเห็นเนี่ยเรียกจักขุวิญญาณเกิดแล้วดับแล้ว อ่าได้ยิน เรียกว่าโสตวิญญาณอย่างอย่างอย่างลูกกำลังได้ยินเสียงที่พ่อพูดอยู่เนี่ย เสียงเกิด ได้ยินเกิดเสียงดับเสียงเป็นเหตุได้ ได้ยินเป็นผลใช่ไหมเหตุปัจจัย เสียงเสียงดับได้ยินก็ดับ ได้ยินคือโสตวิญญาณของใครก็ของคนนั้นแล้วใครมาพูดว่า วิญญาณมาหลอกผิด ที่จริงเป็นเปรตหรือผี มาหลอกมาขอส่วนบุญหรือห่วงหาอาทร ก็มามาอ่า มามามาหามาหาญาติใช่ไหมแล้วภิกษุสาติบุตรชาวประมงอ่ะบอกวิญญาณนี้ล่องลอยพระพุทธเจ้าตรัสว่าเธอกล่าวตู่เราตถาคต ย่อมประสบบาปมิใช่บุญเป็นไอมาอันมากแล้วใครยังเข้าใจผิดเนี่ย ประสบบาปมิใช่บุญเป็นอันมากก็ตกนรกอ่ะ ใช่ไหมกล่าวตู่พระตถาคตอ่ะจิตคือวิญญาณวิญญาณมาหลอกผิด ไปเชิญวิญญาณลูกกลับบ้านผิด เขาเกิดตายไปแล้วอาจจะเกิดเป็นเปรตหรือเกิดเป็นเทวดาไปแล้วแล้วเราจะไปเชิญเชิญเขากลับบ้านได้ยังไง บ้านไม่ใช่ที่อยู่ของผีของเปรตหรือวิญญาณ ทีนี้ เห็นครั้งหนึ่งในขันธ์ห้าเกิดทั้งจักจักสุปสาทะประสาทประสาทตาและรูปารมณ์หรือวันโนที่ว่าสี รูปารมณ์คือรูปเนี่ยเรียกว่ารูปขันธ์เวทนาก็ความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์เฉยๆเรียกว่าเวทนาขันธ์สัญญาจำได้ว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นสีนะเป็นเป็นสีอันนี้เป็นเห็นนะเนี่ยก็สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ก็เช่นผัสสะเช่น รูปารมณ์มากระทบ จาก จากสุปสาทะเขาเรียกผัสสะอันนี้ก็เป็นสังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์ก็คือจิต จิตทางตาเขาเรียกจักขุวิญญาณเนี่ยเห็นครั้งหนึ่งได้ยินครั้งหนึ่ง รู้กลิ่นครั้งหนึ่งรู้รสรู้สัมผัสกายคือโผฏฐัพพะแข็งอ่อนร้อนเย็นไหวตึงขันธ์ห้าเกิดไม่รู้เท่าไหร่ นะแล้วก็ทางใจคิดนึกก็ขันธ์ห้าเกิดแล้วบางคนไม่เข้าใจไปบอกว่าเรามีห้าขันธ์แต่งงานกันอีกห้าขันธ์มีลูกหนึ่งคนมีห้าขันธ์รวมเป็นสิบห้าขันธ์กล่าวตู่พระตถาคตย่อมประสบบาปไม่ใช่บุญเป็นอันมาก ขันธ์ห้าก็คือสรุปขันธ์ห้าก็คือรูปนามที่กำลังปรากฏ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยแต่เราไม่เวลาที่เราพิจารณารูปนามเนี่ยนะ เราไม่จำเป็นจะต้องเอาครบทั้งห้าขันธ์ เพราะว่ารูปนามมีมากมายมหาศาล ยังเราพูดคุยกันอยู่นี่เราก็พิจารณาเพียงเสียง เสียงเสียงเป็นรูปใช่ไหมได้ยินเป็นนามเนี่ยขันธ์ห้าสองขันธ์เสียงได้ยินรู้ทางใจนี่ก็เป็น มโนวิญญาณขันธ์เสียงได้ยินรู้ทางใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป เนี่ยถูกตรง ตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตรวจสอบดูได้ที่ตรัสกับ พระราหุลในมหาลาหุโลวาทสูตรหรือ ปุกุสาติปุกุสาติ ในธาตุหรือธาตุวิภังคสูตร นะไปตรวจสอบดูได้เพราะเนี่ย การคุยกับธรรมะกะเสธ.รบเนี่ย เอาตามพระไตรปิฎกไม่เตาไม่เอาตาม อาจารย์นั้นอาจารย์นี้ไม่มีนั่งหลับตาไม่มีปฏิบัติเป็นปกติอิริยาบถไหน เดินยืนนั่งนอนมีรูปนามกำลังปรากฏมากมาย